Welcome to StartWithWai Podcast Podcast ที่จะช่วยคุณจุดสตาร์ทความคิดและแรงบันดาลใจ
มองอนาคต E-Commerce ประเทศไทยผ่านมุมมองของ Alibaba สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ StartWithWai Podcast คุณอยู่กับผม ไวธนาวัฒน์มาลาบุภา ผู้ร่วมก่อตั้งไพรซ่าครับ episode นี้จะยังคงอยู่ในคอร์ส Alibaba Netpreneur Training นะครับ ที่ episode ที่แล้วเนี่ยผมเล่าความรู้ที่ผมได้เรียนจากคุณโซฟี่ลีนะครับ ที่เป็นคนที่ทำ E-Commerce กันอย่างหนักหน่วงเลยนะครับ International Brand หลายๆแบรนด์ที่คุณโซฟี่ลีดูแลให้นะครับทำการตลาดให้บน Tmall บน WeChat E-Commerce ต่างๆนะครับ ในวันนี้เนี่ยนะครับผมจะเอามาตีแผ่ถึงมุมมองของ Alibaba นะครับว่า Alibaba มองเห็นวิวัฒนาการของ E-Commerce ที่ประเทศจีนว่ามีวิวัฒนาการแต่ละขั้นแต่ละขั้นยังไง และมันทำให้คนไทยนะครับพ่อค้าแม่ค้าคนไทย นักธุรกิจออนไลน์ E-Commerce คนไทยเนี่ยสามารถที่จะมองอนาคตของตลาด E-Commerce ในประเทศไทยได้อย่างไรบ้างนะครับ ไปดูวิวัฒนาการขั้นที่หนึ่งก่อนนะครับ คุณโซฟี่เล่าว่านะครับขั้นที่หนึ่งเขาเรียกว่านะครับภาษาอังกฤษอาจจะฟังดูอาจจะยังไม่ค่อยรู้เรื่องเดี๋ยวผมจะพยายามเล่าให้เห็นภาพนะครับนะครับ อันนี้เป็นขั้นต้นเป็นจุดกำเนิดของ E-Commerce ในประเทศจีนนะครับ Who is buying buy Who is buying what นะครับ ก็คือใครจะซื้ออะไรนะครับ ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นในการเชื่อมโยงระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนั่นเอง อันนี้เป็นขั้นพื้นฐานเลย เป็นจุดกำเนิดของ E-Commerce ในประเทศจีนเลยนะครับ จุดกำเนิดมันเกิดขึ้นแบบนี้ครับ มันเกิดขึ้นจากกลุ่มคนนะครับ ผู้บริโภคคนจีนที่ค่อนข้างที่จะมีหัวก้าวหน้านะครับ เป็น innovator นะครับ มีอะไรใหม่ๆมาก็ชอบลองนะครับ พอมี E-Commerce มา เฮ้ย สั่งซื้อออนไลน์ได้ อันนี้ย้อนกลับไปนานแล้วนะ เฮ้ย สั่งซื้อออนไลน์ได้ก็อยากลองนะครับ ซึ่งสินค้าที่ innovator ที่เป็นผู้บริโภคคนจีนที่มันที่เป็นที่เป็นนวัตกรรมนวัตกรรมนะครับ ชอบลองของใหม่ๆเนี่ยนะครับ อยากจะลองก่อนเนี่ย จุดเริ่มต้นก็ต้องเป็นสินค้าอะไรที่มันง่ายๆนะครับ มั่นใจว่าสั่งมาแล้วก็เป็นของที่ถ้าเขาไปซื้อมา มันก็จะเป็นของชิ้นนั้นแหละที่หน้าร้านนะครับ จุดเริ่มต้นก็อาจจะเช่น หนังสือ หนังสือเรียน นักศึกษาซื้อ textbook แบบนี้เป็นต้นนะครับ คุ้นๆใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับตลาดประเทศอเมริกานั่นเองที่ Amazon นะครับ เจฟ เบโซส ก็เริ่มต้นจากการขายหนังสือออนไลน์นะครับ ซึ่งแน่นอนวันวันที่เจฟ เบโซส เขาเริ่มต้น Amazon เนี่ยเขาเริ่มต้นด้วยวิสัยทัศน์ ที่ชัดเจนแล้วว่าเขาเองเนี่ยไม่ได้ต้องการก่อตั้ง Amazon ขึ้นมาเพื่อเป็น online bookstore แต่เผอิญนะครับเผอิญไม่ใช่เผอิญสิต้องบอกว่าเขาจงใจว่ากลุ่มสินค้าที่มันจะเหมาะสมในการขายออนไลน์ได้อย่างง่ายดายก่อนเนี่ยก็คือ books หรือหนังสือนั่นเอง เพราะว่าหนังสือนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าหนังสือที่เราต้องการจะซื้อเนี่ยมันชื่ออะไรนะครับแล้วก็ข้างในจะเป็นอะไรก็เข้าใจมันอยู่แล้ว จะซื้อ textbook เรียนวิชานี้ของมหาวิทยาลัยนี้นะครับอันนี้คือจุดเริ่มต้นขั้นที่หนึ่งเลยนะครับเป็นจุด trigger เพื่อให้ คนเนี่ย นะครับมาลองนะครับพอเขาเริ่มลองซื้อสินค้า ที่เป็นสินค้าที่มันเป็น เป็นเป็นอะไรที่มันเป็น standardize นะครับแบบนี้แบบหนังสือเนี่ยนะครับ ตัวแพลตฟอร์มเองนะครับร้านค้าออนไลน์เองก็สามารถที่จะลองพยายามลองเสริมสิ่งอื่นๆเข้าไปได้นะครับอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับที่อยากจะพยายามขายเพราะเขาได้ลองช้อปปิ้งออนไลน์มาแล้วเขาก็มีความคุ้นเคยมากขึ้นแล้วเขาก็มีแนวโน้มที่จะกล้าที่จะซื้อสินค้ากลุ่มอื่นๆ เพิ่มเติมขึ้นด้วย นะครับ พอผู้บริโภคเห็นว่าเอ้ยมีคน ซื้อของออนไลน์กันได้แบบนี้ด้วยนะครับนอกจากกลุ่มแรกนะเป็นกลุ่มคนที่มีหัวก้าวหน้ากล้าลองนะครับบริการอะไรใหม่ๆมาก็กล้าลองเพราะฉะนั้น ก็จะดึงดูดให้คนอีกกลุ่มหนึ่งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยถ้ายังไม่เห็น คนกลุ่มคนกลุ่มที่หัวก้าวหน้าไปลองเนี่ยเขาก็จะไม่ได้กล้าที่จะไปลองบริการใหม่ๆกลุ่มนี้ที่เป็นกลุ่ม mainstream ก็จะเริ่มเข้ามาลองนะครับก็ลองสินค้าอาจจะกลุ่มหนังสือก่อนแล้วก็ขยายกลุ่มไปอันนี้เป็น วิวัฒนาการขั้นต้นเลยเป็นจุดกำเนิดของ E-Commerce ในประเทศจีนซึ่งก็ผมคิดว่ามองย้อนกลับไปเนี่ยก็เหมือนกับในประเทศไทยนะนะครับหรือแม้กระทั่งเหมือนกับในประเทศสหรัฐอเมริกาเช่นเดียวกันนะครับ โอเคทีนี้มาเป็นวิวัฒนาการขั้นที่สองกันดีกว่าซึ่งผมคิดว่าค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยในมุมของคนทำธุรกิจออนไลน์ E-Commerce นะครับ ขั้นนี้เนี่ยเขาเรียกว่า from จี เอ็ม วี to แอล ที วี นะครับเป็นศัพท์เทคนิคค่อนข้างเยอะแต่คนที่อยู่ในวงการค้าขายออนไลน์ E-Commerce จะ รู้ดีเป็นคำที่ใช้ชีวิตอยู่กับ คำนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ จี เอ็ม วี ย่อมาจากคำว่า Gross Merchandise Value นะครับก็คือยอดขายนั่นเอง นะครับยอดขายออนไลน์ E-Commerce นะครับคุณขายออนไลน์ E-Commerce ได้ยอดขายเดือนหนึ่งหนึ่งล้านนั่นแหละคือ จี เอ็ม วี ของคุณ นะครับแต่คุณโซฟี่บอกว่า E-Commerce ที่ประเทศจีนเนี่ยเกิดการเปลี่ยนผ่านไปแล้วโดยสิ้นเชิงนะครับอย่างโดยสมบูรณ์นะนะครับจากการที่โฟกัสแค่ จี เอ็ม วี หรือยอดขายกลับไม่ได้มองแค่นั้นแต่ E-Commerce ที่ประเทศจีนถ้าจะอยู่รอดได้ในมุมของผู้ค้าออนไลน์ต้องมอง แอล ที วี นะครับเป็นศัพท์เป็นศัพท์สตาร์ทอัพเหมือนกันนะนะครับ แอล ที วี หรือว่า Lifetime Value นะครับก็คือ คุณค่าทั้งทั้ง lifetime ทั้งชีวิตของลูกค้าคนคนหนึ่งเนี่ยนะครับเมื่อลูกค้าคนคนหนึ่งมาซื้อของกับคุณนะครับให้คุณมองไปถึง lifetime เลยตลอดช่วงชีวิตของลูกค้าคนคนนี้ว่าลูกค้าคนคนนี้เนี่ยเขามีโอกาสที่จะสร้างคุณค่าให้กับธุรกิจคุณได้อีกเท่าไหร่ตลอดชีวิตของเขา นะครับเป็นการมองต่อยอดไประยะยาวเลย นะครับว่าเช่นยกตัวอย่างเช่นพอลูกค้ามาซื้อสินค้าที่หนึ่งของคุณปั๊บเนี่ยนะครับธุรกิจคุณอ๋อบอกว่าพอซื้อหนึ่งเสร็จปุ๊บเนี่ยเขามีโอกาส X เปอร์เซ็นต์ที่จะกลับมาซื้อซ้ำในเดือนต่อไปแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้น E-Commerce ที่ประเทศจีนเนี่ยมีการเปลี่ยนผ่านนะครับจาก จี เอ็ม วี โฟกัสแต่ยอดขายไปที่การมองที่ lifetime value ของลูกค้า นะครับคุณโซฟี่มีการโชว์รูปสองรูปขึ้นมานะครับว่าถ้าคุณโฟกัสที่ จี เอ็ม วี เนี่ยนะครับคุณก็จะหว่านนะครับคุณก็จะยิงโฆษณาหว่านลูกค้าออกไปกลุ่มกว้างๆเลยลองนึกภาพจินตนาการเหมือนกรวยนะครับกรวยที่ปากกว้างมากๆเลยนะครับเหมือนคุณยิง ad โฆษณาแบบ mass มากๆนะครับ และคุณหวังผล convert ออกมาได้เป็นยอดขายที่เป็นลูกค้าเนี่ยได้น้อยมากๆเลยนะครับ conversion rate หรือเป็นอัตราการซื้อเนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับแบบแรกเนี่ยนะครับในอดีตประเทศจีน E-Commerce ประเทศจีนเนี่ยใช้ได้ผลนะนะครับในตอนที่ค่าโฆษณาออนไลน์ยังไม่ได้สูงเท่าทุกวันนี้นะครับแต่ค่าโฆษณาออนไลน์ในประเทศจีนทุกวันนี้ต้องบอกว่าโตไป โตไปมากมากเหลือเกินต้องบอกว่ามากเกินกว่าที่ประเทศไทยไปแล้วเสียด้วยซ้ำนะครับคุณโซฟี่เล่า เล่ากรณีศึกษาตัวหนึ่งให้ฟังว่าคุณโซฟี่เนี่ยเคยทำโปรเจกต์อยู่โปรเจกต์หนึ่งนะครับ ในการจ้างอินฟลูเอนเซอร์นะครับที่ประเทศจีนเขาเขาไม่ได้ใช้คำว่าอินฟลูเอนเซอร์กันนะครับเขาใช้คำว่า เค โอ แอล นะครับโอเคจ้าง เค โอ แอล คนหนึ่งชื่อว่าคุณรีเบคก้านะครับรีเบคก้าเนี่ยเป็น top เค โอ แอล ท่านหนึ่งเลยในประเทศจีนนะครับผมก็ไปหาข้อมูลต่อนะคุณรีเบคก้าเนี่ยเขาชื่อว่าเบกกี้ลีนะครับรู้ไหมครับว่าคุณเบกกี้ลีเนี่ยนะครับ เขาเนี่ยนะครับ ในภายในระยะเวลาเพียงแค่ห้านาทีที่เขาเนี่ยนะครับมีการมีการไลฟ์ผ่าน WeChat นะครับหรือมีการพูดผ่านบล็อกของเขาใน WeChat ไปเนี่ยนะครับ นะครับภายในห้านาทีเท่านั้นเองเขาสามารถที่จะขายรถยนต์ มินิคูเปอร์ได้เป็นจำนวนกี่คันรู้ไหมฮะขายได้หนึ่งร้อยคัน นะครับ มีคนติดตามเขามากกว่าสามล้านคน นะครับเพราะฉะนั้นค่าตัวเขาไม่ถูกแน่นอนนะครับคุณคุณคุณโซฟี่บอกว่าตอนนั้นที่เขาทำโปรเจกต์นี้แล้วเขาจ้างคุณรีเบคก้าเนี่ยจ่ายเงินไปทั้งหมด สองแสน หยวนต่อการโพสต์ใน WeChat แค่หนึ่งโพสต์นะครับ สองแสน หยวนก็คือตีเป็นเงินไทยประมาณสักหนึ่งล้านบาท ตกใจเลยนะครับ ตกใจเลย แค่หนึ่งโพสต์ใน WeChat เป็นมูลค่า หนึ่ง ล้านบาทนะครับ ต้องบอกว่าตัวเลขตัวนี้ในประเทศไทยเนี่ย ผมยังไม่เคยเห็นเท่าที่รู้ยังไม่เคยเห็นนะครับว่า อินฟลูเอนเซอร์ท่านไหนที่ เรียก ค่าโพสต์ได้สูงถึงเท่านี้ นอกจากเป็น rate ระดับซูเปอร์สตาร์ในประเทศไทยเลยทีเดียว และคุณโซฟี่ลีก็โซฟี่ลีก็บอกว่า ตอนนี้ค่าตัวในการโพสต์ของรีเบคก้าโต สูงขึ้นกว่าตอนนั้นที่เขาจ้างเนี่ยโพสต์ละหนึ่งล้านบาทไปสามเท่าตัวแล้วทีเดียวก็คือสามล้านบาท ลองจินตนาการดูนะครับว่า ค่าโฆษณาออนไลน์ในประเทศจีนตอนนี้มันแพงหูฉี่ระดับไหนกันทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้น รายเล็กๆเนี่ยที่จะมาแจ้งเกิดในประเทศจีนเนี่ยก็ยากมากๆนะครับที่จะไปใช้อินฟลูเอนเซอร์ที่เป็นระดับ top ๆแบบนี้ได้ นะครับค่าโฆษณาออนไลน์ E-Commerce ในประเทศจีนถึงสูงมากๆนะครับเลยต้องมีการปรับตัวจากการโฟกัสแค่ จี เอ็ม วี ต้องไปโฟกัสที่ แอล ที วี ละนะครับ หน้าตาเนี่ยของกรวยเนี่ยมันจะเป็นกรวยที่ปากกรวยค่อนข้างแคบลงมานะครับแล้วก็ลงมาแล้วก็ตัวปลายกรวยเนี่ยค่อนข้างใหญ่ขึ้นนะครับแปลว่า conversion rate สูงขึ้นนะครับและ ปลายกรวยเนี่ยก็บานออกครับ เพื่อสื่อให้เห็นว่าการที่จะดึงลูกค้าเข้ามาเนี่ยอย่าหว่านนะครับการทำการตลาดออนไลน์ใน E-Commerce ประเทศจีนทุกวันนี้ก็คืออย่าหว่านเพราะการที่จะหว่านคนระดับแมส แบบนั้นเนี่ยต้องใช้งบประมาณสูงมากๆแต่การใช้ การโฆษณาออนไลน์ในประเทศจีนเพื่อหวังผลเนี่ยต้อง target ให้มันหวังผลยิงโฆษณาไปต้องยิงไปให้ถูกคนและทำให้เกิด conversion ที่สูงหรืออัตราการซื้อที่สูงนะครับและไม่แต่เพียงเท่านั้น ไม่ใช่แต่เพียงว่าทำให้เกิดอัตราการซื้อที่สูงแต่ คำถามที่สำคัญคือทำอย่างไรที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาซื้อซ้ำกับเรา นะครับมันคือเรื่องลิงก์ไปถึงเรื่อง ซี อาร์ เอ็ม นะ Customer Relationship Management นะครับทำยังไงให้เขากลับมาซื้อซ้ำรักษาความสัมพันธ์กับลูกค้าของเราอย่างไรดีให้เขานึกถึงเรานะครับ โอเคอันนี้เป็นเอ่อเป็น evolution หรือเป็นวิวัฒนาการของ e-commerce ที่ประเทศจีนนะครับว่ามองไปถึง lifetime value แล้วนะครับ โอเคอันต่อไปครับเป็นวิวัฒนาการอีกขั้นหนึ่งที่ผมคิดว่าก็ เอ่อเริ่มเริ่มมีการพูดถึงกันอย่างมากมายในประเทศไทยนะครับก็คือเป็น data data driven e-commerce นะครับก็คือการทำ e-commerce ในประเทศจีนเนี่ยนะครับต้องมีการใช้ data ค่อนข้างมากมายนะครับเก็บ data ค่อนข้างเยอะในทุกๆจุดที่เกี่ยวข้องเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นยกตัวอย่างเช่น landing page หรือว่าหน้าสินค้าเนี่ยนะครับเราก็ต้องเก็บเลยว่าคนที่เข้ามาแต่ละคนคนเข้ามาหนึ่งร้อยคนนะครับ bounce หรือเด้งออกไปไม่ซื้อสินค้ากี่คนซื้อกี่คนเข้ามามีปฏิสัมพันธ์กี่คนปฏิสัมพันธ์ตรงไหนคลิกอะไร scroll ลงไปตรงไหนข้อมูลทั้งหมดเนี่ยเก็บมาประมวลเพื่อ optimize เพื่อทำยังไงให้เกิดอัตราการซื้อที่สูงมากขึ้น นะครับ โอเค คุณโซฟี่บอกว่า Data สาม ระดับที่แนะนำว่าคนทำธุรกิจ E-Commerce ที่ประเทศจีนเนี่ยต้องมีการเก็บและนำมาใช้นะครับ มีอยู่ สาม ระดับด้วยกัน หนึ่ง Own Store Data ก็คือข้อมูลของเราเองของแบรนด์เราเองนะครับ ที่เราเก็บพฤติกรรมของคนที่เข้ามามีปฏิสัมพันธ์กับเราบนเว็บไซต์ของเราบนช็อปของเราบน Marketplace ต้องเก็บให้หมดเลยนะครับ อันนี้ข้อมูลเซตที่ หนึ่ง ข้อมูลเซตที่ สอง Industry Data นะครับ เป็นข้อมูลระดับมหภาคครับนะครับว่าพฤติกรรมการช้อปปิ้งออนไลน์ของคน E-Commerce ประเทศจีนเป็นอย่างไรนะครับ ระดับที่ สาม Competitor Data คู่แข่งเราล่ะเป็นอย่างไรนะครับ จากข้อมูลทั้ง สาม ตัวนี้เอามาประมวลเพื่อวางกลยุทธ์ Optimize ให้เกิดยอดขายนะครับ เกิด จี เอ็ม วี และก่อให้เกิด Lifetime Value กับธุรกิจ E-Commerce ของเราให้ได้อย่างมากที่สุดครับโอเค อันสุดท้ายนะครับ เป็น evolution สุดท้ายที่คุณโซฟี่พูดถึงก็คือพูดถึงเทศกาลช้อปปิ้งออนไลน์ E-Commerce ที่ใหญ่ที่สุดของโลกเราที่ Alibaba เป็นคนริเริ่มขึ้นมาก็คือ สิบเอ็ด สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ ต้องบอกว่า สิบเอ็ด สิบเอ็ด สร้างปรากฏการณ์มีการทำ breaking the record ก็คือทำลายสถิติยอดขาย E-Commerce สูงสุดทุกปีทุกปีต่อเนื่องกันนะครับ ก็ต้องบอกว่าปรากฏการณ์ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยเป็นอะไรที่ทางผู้บริหารของ Alibaba คือแจ็คหม่ากับแดเนียลนะครับ ซึ่งแดเนียลคือเป็นปัจจุบันเป็น ซี อี โอ ของของ Alibaba นะครับ แทนแจ็คหม่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผู้บริหารและทีมงาน Alibaba เนี่ยมีการดีไซน์ออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับ ว่าเขาเองเนี่ยมองไปที่ตลาดอเมริกาและเห็นว่าอเมริกาเนี่ยมีเทศกาลการช้อปปิ้งที่สำคัญอันหนึ่งก็คือ Black Friday นะครับ โอ้โห คนไปห้างสรรพสินค้าแตกกันเลยทีเดียวนะครับ ก็เอา Black Friday มาเป็นแรงบันดาลใจนะ ว่าเอ๊ะถ้าประเทศจีนเนี่ยอยากจะสร้าง Shopping Festival ให้แบบโอ้โหห้างแตกแต่อยู่บนโลกออนไลน์จะทำอย่างไรดีนะครับ ก็มีการหา period หาเวลาที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ตัดสินใจเลือกในช่วงเดือน November เดือนพฤศจิกายน หลากหลายเหตุผลนะครับ Insight เอามาบอกให้ฟังเลยนะครับ ว่าทำไมต้องเป็นเดือน November ครับอันที่หนึ่ง เหตุผลที่หนึ่งครับ เพราะว่าช่วงปลายปลายปีเนี่ยผู้บริโภคส่วนใหญ่แล้วจะมีเงินเก็บนะครับ เพราะว่าเราทำงานมากันตั้งแต่มกรากุมภาไปจนถึงเรื่อยๆจนถึงเดือนพฤศจิกายนนะครับ เก็บเงินมาเรื่อยๆนะครับ พร้อมที่จะใช้จ่ายซื้อของขวัญให้กับคนนั้นคนนี้ก่อนที่จะสิ้นปีนะครับ เพราะฉะนั้นมันอยู่ในหนึ่งคือผู้บริโภคมีเงินพร้อมจะใช้จ่าย สองนะครับ ก็คืออยู่ในช่วงก่อนที่จะเป็นเทศกาล Big Big เอ่อ Big Season ของของการให้ของขวัญกันก็คือช่วงปลายปีนั่นเอง เพราะฉะนั้น สิบเอ็ด สิบเอ็ด เลยเป็นเลยมีการวาง period เนี่ยอยู่ในช่วงที่มันเหมาะสมเพื่อที่จะกระตุ้นให้กำลังซื้อเนี่ยอยู่ในจุดที่พีคที่สุดแหละนะครับ ให้เกิดการช้อปปิ้งแบบปุ้มแบบปังเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ เอ่อเลือกวันที่เล่นวันนะครับ เล่นวันเอ่อเดิมที สิบเอ็ด สิบเอ็ด Double Eleven เนี่ยเรียกเขาเรียกว่า Singles Day นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด ก็คือเป็นเลขหนึ่งนะครับ แล้วก็ มีการออกแบบอีกเช่นเดียวกันนะครับว่าเอ่อ Alibaba เนี่ยต้องการให้นะครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ด เนี่ยเป็นวันเดียวที่แบบช้อปปิ้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันกระจายเลยนะครับ ตั้งแต่วินาทีที่หนึ่งนะครับเขาดีไซน์ไว้แบบนี้ฮะ Alibaba ต้องการให้คนเนี่ยนะครับช้อปปิ้งออนไลน์กันกระหน่ำตั้งแต่วินาทีที่หนึ่งคือเที่ยงคืนหนึ่ง หนึ่งวินาทีนะครับเพื่อให้แบบ peak เลยทีเดียวนะครับพอ peak เสร็จปุ๊บแล้วก็ค่อยๆที่จะ drop ลงมาแล้วก็ stable จนจบวันไปนะครับเหตุผลที่ Alibaba ดีไซน์ให้ พฤติกรรมการช้อปปิ้งเนี่ยมันมาปังตู้มทีเดียวเลยเนี่ยในช่วงแค่ไม่กี่วินาทีไม่กี่นาทีแรกของสิบวันที่สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเนี่ยเหตุผลเพราะว่าเขามีเหตุผลนะ เขาต้องการสร้าง ปรากฏการณ์ นะครับเขาต้องการสร้างปรากฏการณ์และเขาต้องการได้พื้นที่ข่าวครับ เพราะว่าการที่ทำให้คนมากระหน่ำซื้อกันภายในแค่ไม่กี่วินาทีพร้อมๆกันมาหือมาขนาดนั้นเนี่ย มันทำให้เป็นที่ชอบของสื่อนะครับสื่อสามารถออกมาเล่นข่าวได้ว่า ปีนี้นะครับ สองพันยี่สิบ ปีที่ผ่านมา สองพันยี่สิบ มีคนจีนช้อปปิ้งออนไลน์ผ่าน E-Commerce แค่ภายใน สิบ วินาทีแรกเป็นจำนวนเงินกี่ล้านหยวนแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น Alibaba ก็พยายามสร้างทำให้ตรงนี้มันเกิดแบบเป็น phenomenal เป็นปรากฏการณ์ให้มันดูแบบโอ้โหอลังการใครๆก็พูดถึง เพื่อว่า นะครับเพื่อว่าเอ่อ คนเนี่ยจะ ทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้เนี่ยมันได้พื้นที่ข่าวมากขึ้นไม่ใช่แค่ข่าวเล่นละแต่คนโซเชียลบนโซเชียลมีเดียก็เล่นก็เล่นข่าวมีการพูดถึงกัน ทำให้เกิดการบอกต่อทำให้สิ่งนี้เนี่ยมันเป็นปรากฏการณ์แบบปังมากๆในวันนั้นนะครับและเขาก็มีการดีไซน์อีกด้วยนะนะครับว่าเอ่อช็อปไหนก็ตามที่สามารถทำยอดขายได้ดีในชั่วโมงที่หนึ่ง ก็จะมีโอกาสที่จะได้พื้นที่สื่อของ Alibaba ในวันที่ สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ด นะ ในตำแหน่งที่ดีในชั่วโมงที่สองต่อเนื่องไปด้วยแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นแต่ละแบรนด์ก็พยายามที่จะโหมใช้สื่อของตัวเองเพื่อดันเพื่อปั้นให้คนมาพยายามช้อปปิ้งกันในช่วงวินาทีที่หนึ่งกันให้ได้อย่างมากที่สุดอ่านี่เป็น mechanic นะครับที่คุณโซฟี่ลีมาแบ่งปันให้ฟังก็วันนี้ก็ครบจบแล้วครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามกันผมก็จะเอา ความความรู้ดีๆนะครับจากคอร์ส Alibaba Netpreneur มาแบ่งปันกันใน episode ต่อไปก็อย่าลืมกด subscribe กด follow เอาไว้ใน podcast ในในแต่ละช่องทางในแต่ละแพลตฟอร์มนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Start with Why Podcast.